สวัสดีครับ พบกับพี่นกครับในรายการ EDU TALK ครับตามติดชีวิต Zoo Keeper ครับที่ช่อง ZOO WILDLIFE ครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกท่านนะครับไปสำรวจสิ่งแวดล้อมอันน่าทึ่งครับของธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ส่วนแสดงของนกกาบบัวครับที่อยู่เบื้องหลังของผมอยู่ในขณะนี้ครับหรือว่าในภาษาอังกฤษนะครับที่เรียกว่า Painted Stork จากพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโครงการปล่อยนกกาบบัวคืนสู่ ธรรมชาติที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงเป็นการสนองพระราชดำริและเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระพันปีหลวงในฐานะที่ทรงเป็นพระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพ ในโครงการได้ปล่อยนกกาบบัวกลับคืนสู่ธรรมชาติมากมายหลายตัวจึงเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่เห็นถึงความสำคัญของนกกาบบัวที่เหลือน้อยลงไปอย่างมากในธรรมชาติ ตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่ Zoo Keeper ครับซึ่งเป็นพี่ Zoo Keeper กลุ่มแรกๆเลยครับที่ทำการ train นกกาบบัวนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เขาแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผม นายธวัฒน์เกศสมบูรณ์นะครับ ชื่อเล่นต๋องครับ ตำแหน่งงานปัจจุบันก็ นักบริหาร 6 นะครับ หัวหน้างานโภชนาการสัตว์ นะครับทำงานมาแล้ว 25 ปีนะครับ
ครับผมหลังจากที่พี่ต๋องนะครับแนะนำตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสอบถามแล้วก็พูดคุยกับพี่ต๋องสักนิดหนึ่งครับว่า บริเวณเนี้ยครับมันเป็นบริเวณอะไรครับเป็นส่วนแสดงของอะไรครับ
คือส่วนแสดงบริเวณนี้ก็คือเป็น ลานแสดง Flying Parade นะครับ หรือขบวนพาเหรดของนกกาบบัว
ครับผม ครับ
นะครับ
เป็น Flying Parade นกกาบบัวนะครับแล้วซึ่งที่พี่ต๋องเนี่ยก็จะเป็น Zoo Keeper ชุดแรกเลยที่เข้ามา train ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ต๋องนะครับพูดถึงประวัติความเป็นมาของการ train นกกาบบัวตรงนี้สักนิดหนึ่งครับว่าพี่ต๋อง กิจกรรมตรงนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
คือ ช่วงประมาณปี 53-54 เนี่ยครับราวๆเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็มีโอกาส ได้เข้ามาอยู่งานสัตว์ปีก
ครับ
ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ผมมาอยู่งานสัตว์ปีกเนี่ยก็เข้ามาดูงานสัตว์ปีกทั้งหมดของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วได้
อ๋อคือพี่ต๋องเข้ามานี่คือดูแลสัตว์ปีกทั้งหมดเลย ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาส ติดรถบรรทุกอาหาร
ติดรถบรรทุกอาหารมา
ครับ
อาหารสัตว์เนี่ยนะ
อาหารสัตว์นะครับทุกชนิดและจุดสุดท้ายที่เขาจะมาคือทิ้งอาหารให้กับนกกาบบัว
ครับผม อ๋อครับผม
คือสมัยก่อนเนี่ยการให้อาหารนกกาบบัวเนี่ย
ครับ
คนที่ให้อาหารเนี่ยเขาจะจอดรถแล้วก็หันท้ายรถแล้ว
จอดรถแล้วหันท้ายรถแล้วก็
ก็เทปลาให้นก
อ๋อเทปลาอ๋อเทปลาให้นกกาบบัวกินเลย
อ่า ใช่ใช่แล้วพอดีผมอะเห็น
ครับ
มันมีนกพิการ นกพิการเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาแย่งปลา
อ๋อครับผมด้วยสภาพคือร่างกายเขาพิการเขาไม่มีแรงหรือว่าเข้าไปแย่งอาหารกินไม่ได้เข้าไปไม่ถึงแหล่งอาหาร
กินได้ ใช่ ใช่
อ๋อครับผม
ผมก็เลยคุยกับ Keeper ที่ดูแลช่วงนั้นอ่ะคือ
ครับ
ชื่อยอด
ครับ
เนาะเขาว่าเฮ้ยเราจะมีวิธีการยังไงที่สามารถจะเลี้ยงนกพิการพวกนี้ได้
ครับ
เราก็คิดวิธีเนี้ยขึ้นมาลองเริ่มแรกเลย
ครับ
คือลอง เอาอาหารมาให้กับมือโดยการยืนอยู่บนรถเนี่ยแล้วเราก็โรยอาหารไปให้
อ๋อเราไม่เทแล้ว
ไม่เท
อ๋อไม่เทแล้วเราเปลี่ยน
อ่า เป็นการโปรย
อ๋อเปลี่ยนจากโปรยโปรยอย่างนี้เลย
อาหารไปให้ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วนกให้ความร่วมมือไหมพี่
ก็โอเคนกตัวพิการก็ได้กินปลา 4 ถึง
อ่า อ๋อ
5 ตัวต่อวัน
ทั่วถึง
ใช่เขาก็อยู่ได้แล้ว
กระจายอาหารไปให้ทั่วถึง
แล้วนี่เราก็มาคิดต่อไปเอ๊ะ เราจะแยกนกออกเป็นสองฝูงฝูงได้ไหมเพื่อ การให้อาหารเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นแล้วนกมันจะได้ฝูงเล็กลง
ครับ อ๋อ
ผมก็ให้จุดหนึ่งแล้ว keeper ชื่อยอดเนี่ยก็อีกจุดหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็แยกกันเป็นสองฝูงให้
ให้ระยะห่างห่างไปใช่ไหมพี่
ฮะ ตอนแรกยังให้อยู่ด้วยกันยืนอยู่ด้วยกันสองคนให้คนละที่เฮ้ยนี่เราก็มาลองคิดกันใหม่เอา
อ๋อครับ
ลองฝึกมันไหม ฝึกให้มันเดินดูที่มันจะเดินตามมาเราไหม
อ่าครับ
ก็เพิ่มก็เริ่มทีแรกก็ เริ่มจากระยะ20 เมตรก่อนจากจุดเดิม
อ๋อห่างไป20 เมตร
ถอยละฮะบนถนน20 เมตร
อ่าครับ
อ่าได้ทำได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็จาก20 เมตรก็เป็น30 เมตร50 เมตรอะไรไปเรื่อย
อ๋อเริ่มเริ่มเพิ่มระยะห่างไปเรื่อยๆอ๋อ
ๆระยะไปเรื่อยๆมีวันหนึ่ง ไปนั่งดูทีวีนะแล้วก็ได้ดูสารคดีเรื่องเป็ดไล่ทุ่ง
ครับ
ก็เลย เอามาใช้กับนกกาบบัวคือการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยคนเลี้ยงเนี่ยเขาจะใช้ธงแดงไปปัก
อ๋อคืออยากจะให้เป็ดไปตรงไหนก็เอาธงแดงไปปักตรงนั้นอ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่ แต่ของเรานี่มันธงไปปักไม่ได้เราใช้การยกมือ
ครับ อ๋อ
การยกมือพอใช้การยกมือ มันก็มาเว้ยก็มาเราก็ลองเอ๊ะเราจะขยับกิจกรรมไงให้มันก้าวหน้าขึ้นไป
อ่า ครับ
แล้วก็ลองข้ามฝั่ง จากที่เดิมเราใช้ถนนเส้นตรงนู้นข้ามฝั่งจากตรงนู้นมาตรงนี้
อ๋อ อ๋อจากเมื่อก่อนนี่คือเราใช้ฝั่งโน้นในการทำกิจกรรมตอน train แรกๆเลย
เนี่ย ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
มันเป็นถนนยาวฝั่งนู้น
ครับผม
ก็ลองดูก็ใช้สัญลักษณ์คือการยกมือเหมือนเดิม
อ๋อพอโปรยอาหารแล้วก็ยกมือ
แต่คือพอทางนู้นทางจะเริ่มต้นจากตรงนู้นโปรยอาหารก่อน
ครับ
โปรยอาหารไปปุ๊บพออาหารหมดก็ให้สัญลักษณ์ทางนู้นเอามือลงทางนี้ก็ยกมือ
อ๋อ
แล้วก็โปรยปลาเขาก็เห็นโปรยปลาเขาก็บินมาฝั่งนี้ แล้วก็สลับไปมาอย่างเงี้ยสามรอบ
อ๋อครับ อ๋อ ครับครับครับ
ก็โอเคก็ได้ผลเอ๊ะอันนี้การยกมือมัน ธรรมดาไป
ธรรมดาไป
มันไม่มีอัตลักษณ์
อ๋อครับผม
ใช่ไหม
เราต้องการความเป็น ความอัตลักษณ์ด้วย
ใช่
อ่าครับผม
แล้วก็เปลี่ยนจากการยกมือมาใช้นกหวีด
อ๋อไม่ใช่นกหวีดอย่างที่เรา
อ่า ใช่ใช่ใช่
เป่ากันเนี่ยนะ อ๋อครับผม
เราจะเรียกนกมาแล้วก็เป่าเป่านกหวีด
เป่านกหวีดปี๊ดพอนกได้ยินเสียงนกหวีดเนี่ย
ก็มา
มาแต่ตอนแรกๆเนี่ยผมมั่นใจว่ามันคงจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมั้ง
ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้มันยังงงๆอยู่แต่ก็คือเขาก็ยังจำคนได้
<laughs> อ๋อครับผม อ๋อจำคนได้แต่ว่าคือยังงงกับเสียงนกหวีดอยู่ตอนช่วงแรกๆอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วใช้การใช้นกหวีดนานไหมกว่านกกาบบัวจะ
ก็ ก็เป็นเดือนนะเดือน
อ๋อเป็นเดือนอยู่กว่าจะเข้าใจความหมายของเรานะว่า
เป็นเดือน กว่าเขาจะเข้าใจ ใช่
เป่านกหวีดปุ๊บคุณจะได้กินอาหาร
ใช่ใช่
เนาะโอ้ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนเลย
ใช่ เดือน
อืม
กิจกรรมเนี้ย ฝ่าจะแบบกว่าจะทำให้มันสำเร็จกว่านกมันจะบินสวยนะสมัยก่อนมันจะบินสวยมาก
ครับ
นกเนี่ยเวลามันบินอยู่บนอากาศเนี่ยมันจะบินเป็นไอ V victory ใช่ไหม
อ่า
พอเรามาเห็นลักษณะเนี้ย คนไม่เคยเห็นเคยที่มองฟ้าเห็นแต่ท้องมันแต่เนี่ยเราจะเห็นด้านหลังเขาจะบินเลียน้ำอะไรเป็น
อ่าครับ
V victory
อ๋อจะบินแบบเป็นฝูงแบบบินเรือน้ำมาเลยอืม
ใช่ใช่ แล้วช่วง พอ จะออกพรรษาจะมีนกพิดีแกนนกกระทุงบ้านเราเรียกนกกระทุง
ครับ อ๋อนกกระทุงบ้านเราเรียกนกกระทุง
มา รวมอีก ก็จะสวยอีกลักษณะหนึ่งในการลงจอดของเขา
อ๋อ อืมครับผมอืม ครับผมหลังจากที่เรานะครับรับฟังนะครับพี่ต๋องนะครับให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนะครับเทรนนกกาบบัวไปแล้วเดี๋ยวเรามารู้นะข้อมูลของนกกาบบัวจากพี่ต๋องกันบ้างดีกว่านะครับว่านกกาบบัวเนี่ยนะครับมันมีลักษณะนะครับหรือว่ามีข้อมูลยังไงบ้างนะครับทำไมฝูงนกกาบบัวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวถึงมีเยอะครับเชิญพี่ต๋องได้เลยครับ
เดี๋ยวจะเล่าถึงนกกาบบัวฝูงนี้ก่อน มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ครับ
นะครับนกกาบบัวฝูงเนี้ยเริ่มแรกคือ เมื่อหลายสิบปีแล้ว
ครับผมหลายสิบสิบปีแล้ว
นำมาจากสวนสัตว์ดุสิต
อ๋อมาจากสวนสัตว์ดุสิต
แล้วก็จะทำกรงเลี้ยงไว้ฝั่งนู้นตรงโคนต้นจามจุรีนะฮะเห็นต้นจามจุรีไหม
อ๋อเราได้นกกาบบัวจากทางสวนสัตว์ดุสิตแล้วเราก็มาทำกรงเลี้ยงไว้ฝั่งนู้นเป็นกรงเลี้ยงเพาะขยายพันธุ์เนี่ยแบบเนี้ยเนาะ
อ่า ใช่ก็เลี้ยง แล้วก็เลี้ยงอยู่นานมาก
ครับ
ข้อมูลช่วงนั้นก็ไม่มีการจดบันทึกกันเนาะว่ามันนานเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วก็ ที่รู้มาก็ทดลอง
มีการทดลองปล่อย
ปล่อยกลับคืน สู่ธรรมชาติ
อ๋อแล้วก็ปล่อยที่สวนสัตว์ของเรานี่แหละ
ที่บริเวณเนี้ยมันมีแหล่งน้ำอาศัย
ครับอ่า
แล้วก็ พอปล่อยไปแล้วนกฝูงเนี้ย
ครับ
เขาก็ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนหรอก
เขาก็จะหากินอยู่เขาเขียวชลประทานบางพระ
ครับ
อะไรเงี้ยบริเวณ
อ๋อเขตแหล่งน้ำใกล้เคียงแถวเนี้ยเนาะ
แรกเนี้ยแต่จะมีนกที่อื่นอ่ะ
อ๋อ
มารวมกลุ่ม
อ๋อมารวมกลุ่มด้วยแต่เราก็จะรู้ใช่ไหมว่านกของเราเนี่ยคือเรายังมีสัญลักษณ์ของเราอยู่ใช่ไหม
แต่ทำไม ใช่ใช่มันจะ สมัยก่อนนะทุกตัวจะมี ห่วงขาหมด
อ๋อจะมีห่วงที่ขาเลยห่วงที่ขาเป็นห่วงสเลดที่ขา
ใช่ใช่ คือตอนนั้นเราจับมาแล้วมันอยู่ในกรงไม่เราสามารถใส่แต่ตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้วเป็นนกธรรมชาติไปแล้ว
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็ นกชุดเนี้ย ทำไมถึงเรียกนกกาบบัว
ครับ
ใช่ไหมฮะสังเกตเราสังเกตดีๆว่า บริเวณเนี่ยเป็นจะมีสีชมพูชมพูนะครับคล้ายๆกีบบัวหลวง
อ๋อลายช่วงปีกเนี่ยเนาะช่วงปลายปีกปลายหางเนี่ยเนาะ
ครับครับ จะเป็นปลายปีกเขาจะเป็นจะเข้มมากในช่วงฤดูผสมพันธุ์
อ่า ครับ อืม
ถ้าเกิดไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์ก็จะจางลงมาหน่อย
ครับ พอโตเต็มที่นี่ขนที่หัวไม่มีนะหัวล้านหมดเลยนะพี่ตอง
ไม่มีฮะตอนเล็กๆเขาจะไม่ใช่สีนี้นะตอนเล็กๆก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆนะพอโตแล้วจะเริ่ม
อ่า ครับ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแล้วก็ขนหัวจะไม่มี
โอ้
นะครับ
เหมือนนกฟลามิงโก้เมืองไทยเลยนะเนี่ย <laughs> เนาะใกล้เคียงนะนกฟลามิงโก้อยู่ต่างประเทศก็เป็นแบบสีชมพูอย่างเงี้ยแต่นกพวกนี้ว่ายน้ำได้ไหมพี่ต๋อง
<laughs> พวกนกพวกนี้ก็เขาบินตกน้ำก็มีแต่เขาก็จะเหมือนเป็ดอ่ะเขาก็จะขยับขยับเข้ามาแต่ว่ายน้ำไม่เก่งไม่เก่งเอาเลยแต่
อ๋อ ครับผม
ตกน้ำไม่จม
อ๋อตกน้ำไม่จมแต่ก็จะตะเกียกตะกายเข้าฝั่งได้
อ่า เข้าฝั่งได้
อ๋อครับผมแต่เวลาออกหากินก็ออกหากินตามริมน้ำ
อ่าอืม ใช่ฮะใช่ใช่
นะออกหากินตามริมน้ำก็กินพวกกุ้งหอยปูปลาใช่ไหมกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็
หอย ใช่ อ่า
กิจกรรมขบวนพาเหรดนกกาบบัวตรงนี้ครับ วันหนึ่งเนี่ยทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย ใช้จ่ายงบประมาณค่าอาหารไปเยอะไหมพี่ต๋อง
คือเอาเราไม่เอา ราคาดีกว่าเราเอาจำนวนปลา
อ๋อจำนวนปลา
วันหนึ่ง60 กิโล แบ่งเช้า30เย็น30
อ๋อ เช้า 30
แล้วเราก็จะมีเพิ่มปริมาณอีกช่วงเขา ทำรังวางไข่
อ๋อ
อีก 20 กิโล
ครับผม อ๋อถ้าเกิดเป็นถึงช่วงทำรังวางไข่จาก60กิโลกรัมก็เป็น80กิโลกรัม
ใช่ใช่
เขาจะทำรังวางไข่ช่วงนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้กำลัง
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวช่วงนี้เราก็จะเห็นว่ามีนกกาบบัวทำรังวางไข่อยู่เยอะเลย
ใช่
เนาะนะครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพาทุกท่านนะครับไปชมนะครับ Flying Parade นกกาบบัวกับพี่ Zoo Keeper กันนะครับ ก็คือพี่เล็กนั่นเองครับไป นี่ครับมาถึงแล้วครับพี่เล็กเนี่ยก็จะมีนกหวีดนะครับอยู่ที่ประจำตัวเลยใช่ไหมครับพี่ครับ นี่นะครับมีนกหวีดอยู่นะครับเดี๋ยวรูปแบบของกิจกรรมตรงนี้ก็พี่เล็กก็จะมีการโปรยอาหารใช่ไหมพี่เล็กมีการโปรยอาหารแล้วก็จะมีการเป่านกหวีดด้วย เป่านกหวีดเรียกด้วยพี่จะมีทีมงานอยู่ฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาก็จะมีการเป่านกหวีดเหมือนกัน อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับวิธีการนะครับหรือว่ารูปแบบของกิจกรรมตรงนี้กันครับ ครับผมแล้ววันนี้ต้องนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ต๋องมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของนกกาบบัวนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับพี่ต๋องเป็นอย่างมากเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้พี่ต๋องนะครับได้ฝากนะครับแนว
ครับ ครับ
ความคิดนะครับในการอนุรักษ์นะครับสัตว์ป่าธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับให้ทุกท่านนะครับไปปฏิบัติตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับสำหรับ นกกาบบัวหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆอีกหลายๆชนิดนะครับ ที่ยังไม่สูญพันธุ์นะครับ จากบ้านเรานะครับเราก็ช่วยกันนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
ครับผม ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ ครับ เราลูกหลานจะได้มีดูต่อไปนะครับไม่ใช่ไปดูแต่ในรูปภาพในกระดาษ
อ๋อ เนาะ ครับผมแล้วสวนสัตว์เนี่ยก็มีบทบาทสำคัญเรื่องการอนุรักษ์อยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
นะครับสวนสัตว์ก็จะมีหน้าที่ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้ชนรุ่นหลังได้ดูนะครับนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่บ้านมีหมามีแมวก็ช่วยดูแลเนาะ
ครับ ช่วยกัน อ่า
เอาเขามาเลี้ยงก็รักเขามากๆนะอย่าเอาเขาไปปล่อย
ใช่ อ่า
เนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่ต๋องเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ต๋องเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อมีโอกาสนะครับโอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์นะครับที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องนกกาบบัวบางครั้งผมไม่รู้เนี่ยผมอาจจะมาขอความรู้กับพี่ต๋องเพิ่มอีก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ต๋องเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ